ซากดึกดำบรรพ์ การเกิดซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์คือซากพืช ซากสัตว์ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆในยุคโบราณ ที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา และถูกเก็บรักษาไว้ในหินหรือชั้นหินจากการสะสมและทับถมกันของตะกอน ซากดึกดำบรรพ์เกิดจากการทับถมหรือประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต แล้วผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติต่างๆ จนทำให้กลายเป็นโครงสร้างของซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิต ประเภทของซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์สัตว์ เช่น ปลา ซากดึกดำบรรพ์พืช เช่น ใบไม้ ซากดึกดำบรรพ์ร่องรอย เช่น รอยเท้าไดโนเสาร์ ปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ 1. องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต เมื่อสิ่งมีชีวิตตาย โครงร่างที่เป็นของแข็งจะใช้เวลาในการย่อยสลายนาน หากในขณะนั้นมีตะกอนมาปิดทับซากอย่างรวดเร็ว จะทำให้กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ง่าย เช่น กระดูก ฟัน กระดอง 2. อุณหภูมิ เมื่อบริเวณใดมีอุณหภูมิเย็นจัดหรือแห้งแล้งจัด จนเชื้อจุลินทรีย์ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ซากของสิ่งมีชีวิตบางชนิดจึงรอดพ้นจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ต่างๆ 3. ระยะเวลาการทับถม ระยะเวลาที่ตะกอนทับถมลงบนซากของสิ่งมีชีวิตจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนทำให้เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆไม่สามารถย่อยสลายซากของสิ่งมีชีวิตได้ทัน การเกิดซากดึกดำบรรพ์ประเภทต่างๆ 1. การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบซากกลายเป็นหิน มีกระบวนการเกิดดังนี้ สิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้ว ถูกพัดพาลงไปใต้น้ำ ทำให้ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นตะกอน จากนั้นส่วนอ่อนที่เน่าเปื่อยสลายไปจนเหลือแต่โครงร่าง เมื่อเวลาผ่านไปแร่ธาตุจะแทรกซึมเข้าไปสะสมตามโครงร่างของสัตว์ เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี ตะกอนดินและโครงร่างของสัตว์ก็จะแปรสภาพแล้วกลายเป็นหิน ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบซากกลายเป็นหิน ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ 2. การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์และแบบรูปหล่อ มีกระบวนการเกิดดังนี้ เมื่อสิ่งมีชีวิตตายลง ส่วนที่แข็งของสิ่งมีชีวิตถูกฝังไว้ใต้ตะกอนเช่น โคลน ทราย จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป ส่วนที่แข็งจะย่อยสลายเหลือแต่รอยของสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์ เมื่อแร่ต่างๆเข้าไปตกผลึกในรอยพิมพ์ จะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรูปหล่อ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์หรือแบบรูปหล่อ ซากดึกดำบรรพ์รอยเปลือกหอย 3. การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยกลายเป็นหิน มีกระบวนการเกิดดังนี้ เมื่อสิ่งมีชีวิตทิ้งร่องรอยไว้ เมื่อเวลาผ่านไปร่องรอยจะถูกฝังไว้ใต้ชั้นตะกอนจนกลายสภาพเป็นหิน ทำให้เกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยกลายเป็นหิน รอยเท้าไดโนเสาร์ 4. การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบการคงสภาพ เกิดจากการถูกคงสภาพจากตัวกลางที่แตกต่างกัน เช่น ช้างแมมมอธถูกคงสภาพด้วยน้ำแข็งและสภาพอากาศหนาวเย็น หรือแมลงสาบถูกคงสภาพด้วยยางไม้หรืออำพัน ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพ ซากแมลงในอำพัน ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ใช้เป็นข้อมูลในการสันนิษฐานเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้ ใช้ระบุอายุของหินในบริเวณที่พบซากดึกดำบรรพ์ เป็นตัวช่วยในการคาดคะเนว่าบริเวณนั้นอาจมีแร่หรือแหล่งถ่านหินหรือแหล่งน้ำมัน หรือเป็นหลักฐานหนึ่งเพื่อช่วยบอกถึงสภาพแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศในอดีตขณะเกิดสิ่งมีชีวิตนั้น ซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทย ในประเทศไทยมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์หลายประเภท ซึ่งกระจายอยู่ในหลายจังหวัดของประเทศไทย เช่น ในจังหวัดลำปาง พบซากดึกดำบรรพ์ของหอยขม ในจังหวัดเลย พบรอยเท้าของไดโนเสาร์ที่เดินสองขา ที่จังหวัดตาก พบไม้กลายเป็นหิน ที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดกาฬสินธุ์พบซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ ที่จังหวัดกระบี่ พบสุสานหอยแหลมโพ ที่จังหวัดสตูล พบฟันกรามของช้างสเตโกดอน สรุป ซากดึกดำบรรพ์คืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร ซากดึกดำบรรพ์คือซากพืช ซากสัตว์ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆในยุคโบราณ ที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา และถูกเก็บรักษาไว้ในหิน หรือชั้นหินจากการสะสมและทับถมกันของตะกอน ซากดึกดำบรรพ์เกิดจากการทับถมหรือประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต แล้วผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติต่างๆ จนทำให้กลายเป็นโครงสร้างของซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิต แบบฝึกหัด ให้นักเรียนเขียนสรุปบอกว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร